รถเข็นเด็ก ปรับได้ครับ
อ๋อรถเข็นเด็กปรับได้นะคะ ป้าย
นี่ครับ
พี่ลาเต้จับป้ายนิดนึงนะคะป้ายลง โอเคค่ะโอ้ ตัวนี้นะคะ รู้สึกว่าจะมี3สีให้เลือกเลยนะคะโอ้เด่นมากเลยมีสี
ใช่ครับ
ดำสีเทาและสีแดงนะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่ลาเต้จะมานำเสนอว่ามันแตกต่างจาก2รุ่นนั้นยังไงนะคะ
ครับ
อันดับแรกเลยค่ะตัวนี้ดีกว่ายังไงคะ
ครับตัวนี้นะครับจะมี นี่ครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีที่วางเท้านะครับสำหรับเด็กนะครับ
อ๋อมีที่วางเท้านะคะ
ใช่ครับสำหรับเด็กน้อยนะครับ จะเป็นตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเด็กโตขึ้นมาหน่อยนะครับ ให้เราพับตรงนี้ขึ้นครับ
ค่ะ
นี่ครับสามารถวางเท้าตรงนี้ได้แล้วด้วยครับ
โอ้ถ้าเด็กขายาวกว่านั้นก็พับตัวนั้นขึ้นแล้วก็ใช้ตัวล่างแทน
ใช่ครับแถมตัวนี้นะครับยังสามารถถอดออกมาได้ด้วยครับ
อ๋อถอดออกได้อีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตัวนี้มีที่วางเท้าปรับให้ถึง2ระดับเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวนี้พิเศษยังไงอีกคะ
ตัวนี้ครับจะมีร่มให้ด้วยนะครับ
โอ้มีร่
และร่มสามารถถอดได้ง่ายมากเลยนะครับ
มถอดได้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็พิเศษตัวนั้นยังไงอีกคะโอ้โหตัวนี้น่าสนใจจริงๆเลยนะคะ
ครับตัวนี้ครับมันจะมีตัวเข็มขัดมาให้ด้วยนะครับ
มีเข็มขัดให้ด้วย
ใช่ครับแถมตัวนี้นะครับจะมีปุ่มตรงนี้ให้กดด้วยนะครับ
กดไว้ทำอะไรคะตรงนั้นนะคะ เอาไว้ทำอะไรคะ อ๋อ กางออก
ใช่ครับ
อ๋อไว้สำหรับให้น้องนั่งสบายๆนะคะกางออกมาได้เลยแล้วก็ล็อกนี่โอ้นี่พี่เต้ยังนั่งได้เลยแสดงว่าแข็งแรงมากเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับแข็งแรงมากเลยนะครับสำหรับใครที่แบบอยากไปต่างประเทศนะครับ แล้วก็ถ้าเด็กเดินเยอะๆนะครับ อาจจะปวดขาครับ ซื้อตัวนี้ไปได้นะครับ
โอ้สุดยอดเลยค่ะตัวนี้อเนกประสงค์สุดๆเลย
ใช่ครับ
แล้วตัวนี้ทำไมเห็นมีที่วางเท้าด้านหลังด้วยคะแปลกใจจังเลย
เพราะว่าตัวนี้ครับสามารถหันหน้าไปด้านหลังได้ด้วยครับ
โอ้ แสดงว่ารถเข็นตัวนี้สามารถปรับทิศทางในการเข็นได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ปรับยังไงคะพี่ลาเต้ปรับให้ดูหน่อยค่ะ
นี่เลยครับ
โอ้ตัวนี้อเนกประสงค์จริงๆเลยนะคะสุดยอดเลยนะคะรายละเอียดเยอะแยะเลยค่ะสำหรับใช้งานเรียกว่าตอบโจทย์ของคุณพ่อคุณแม่ได้เกือบหมดเลยนะคะ
ใช่ครับ ครับนี่ครับตัวนี้ครับจะเป็นตัวล็อกครับ
อ๋อเดี๋ยวพี่เต้ปรับให้ดูค่ะ
ให้เราดึงตัวล็อกแบบนี้
อ๋อ โอ้ตัวนี้ยก
แล้วก็ยกขึ้นมา
เก้าอี้ยกเบาะนั่งขึ้นได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อตัวนี้ยกเบาะนั่งออกมาได้เลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วตัวนี้ครับสามารถพับได้ง่ายๆมากเลยครับ แค่เรายกเบาะนั่งขึ้นมาครับ แล้วเราก็
อ๋อพับเก็บได้เลยอู้ตัวนี้พับเก็บแบบนี้ง่ายๆเลย
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ด้ามก็ยังสามารถปลดลงได้อีกใช่ไหมคะ
ครับ ส่วนตัวนี้นะ ครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะหันหน้าไปให้ดูเลยครับ
อ๋อ ตัวนี้ก็จะวิธีการปรับมาด้านหน้าก็คือยกเบาะขึ้นนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็หันมาด้านนี้ก็คือผู้ปกครองสามารถเข็นไปแล้วมองเห็นน้องได้ด้วยเลย
ใช่ครับ
โอ้ สุดยอดเลยค่ะ ตัวนี้ดีอย่างนี้นี่เองนะคะมิน่าถึงได้ขายดีสุดๆเลยนะคะ ตัวนี้เรียกว่าขายดีอันดับหนึ่งแล้วตอนนี้ก็ยังแปลกใจว่าขายดีเพราะอะไรที่ไหนได้คือมันอเนกประสงค์กระทัดรัดนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
โอ้ ดีอย่างนี้นี่เองนะคะ สุดยอดเลยนะคะ นี่นะคะก็คือสามารถเปลี่ยนทิศทางในการเข็นได้นะคะ เข็นจะเข็นไปด้านหน้าหรือด้านหลังก็ได้ สามารถยกเบาะนะคะ หมุนกลับมาได้เลยนะคะ แล้วตัวนี้ก็ยังพับเก็บก็ง่ายด้วยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วมีให้เลือกถึง 3 สีด้วยกันเลย
ใช่ครับ มีทั้งสีดำมีทั้งสีเทา แล้วก็มีทั้งสีแดงด้วยครับ
โอ้ เราลืมบอกราคาลูกค้าเลยค่ะ ราคาเป็นยังไงบ้างคะราคานี้
ใช่ครับ ตัวนี้นะครับรถเข็นเด็กปรับได้นะครับ ราคาปกตินะครับอยู่ที่ 1,190 บาทครับ เป็นราคามารับหน้าร้านนะครับ
ลดให้เหลือเท่าไหร่คะ
ลดให้เหลือ 990 บาทครับ ราคานี้ครับไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ
อ๋อ ตัวนี้คือจาก 1,190 ถ้ามารับหน้าร้านวันนี้ลดให้เลยเหลือ 990 บาท
ใช่ครับ
ราคานี้ไม่รวมค่าจัดส่ง
ครับ
ถ้าหากใครอยากให้ส่งก็มีบริการส่งเก็บเงินปลายทางได้สอบถาม inbox แอดมินได้อีกทีใช่ไหมคะ
ครับตัวนี้ครับมีตัวล็อกล้อด้วยครับแน่นมากเลยด้วยครับ
อ๋อ มีตัวล็อกล้อเหมือนกันเลยนะคะ โอ้ ดีมากๆเลยค่ะ เวลาคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เข็นน้องหรืออยากอยู่กับที่ก่อนทำธุระอยู่ก็ล็อกล้อได้เลย
ใช่ครับกันไหลด้วยครับบางทีล็อกบางทีอยู่ตรงเนินครับ
กันไหล
แล้วก็ต้องไปทำธุระอย่างอื่นครับ ก็ล็อกล้อครับแล้วก็ให้น้องอยู่ครับจะได้ไม่ต้องไหล
อ๋อล็อกล้อกันรถไหลหนีนะคะ
ใช่ครับ
สุดยอดเลยค่ะ รถเข็น 3 รุ่นนี้นะคะ มาจัดได้เลยนะคะ ใครที่ชอบ แล้วแต่สไตล์นะคะ เข้ามาที่หน้าร้าน ร้านเราอยู่ร้านเราชื่อร้านอะไรคะเนี่ย
ร้าน Goldfishtoy ครับ
โอ้ร้าน Goldfishtoy นะคะ อยู่ที่ประตูน้ำขอนแก่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ร้าน Goldfishtoy อยู่ประตูน้ำขอนแก่นนะคะ อยู่ตรงริมถนนมิตรภาพเลยนะคะ อยู่ตรงซุ้มประตูไดโนเสาร์มารับที่หน้าร้านได้เลยนะคะ
ใช่ครับ ครับ
นอกจากรถเข็น 3 แบบแล้ววันนี้ยังมีอะไรมานำเสนอน้องๆอีกคะ
มีครับ
ไหนขอดูหน่อยนะคะ